ต้นทุนชุดละ พันเจ็ดร้อย ขายชุดละ สองพัน ได้ไหม พัดมาตอบคำถามนี้ให้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณตั้งใจอยากจะทำแบรนด์ระยะยาวแล้วอยากให้แบรนด์เติบโตนะคะ การตั้งราคาที่ชุดละ พันสองร้อย พัดบอกเลยว่าราคานี้อาจจะทำให้แบรนด์คุณเติบโตในอนาคตไม่ได้นะคะ เพราะว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้ ถ้าคุณบวกเพิ่มแค่ สามร้อย บาทถูกไหม เวลาที่คุณขายชุดเนี่ยคุณก็จะต้องมีค่า ad ค่าถ่ายแบบ ซึ่งพัดบอกเลยว่าการที่คุณขายชุดละประมาณ สองพัน ค่า ad ต่อชุดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย แล้ว เพราะว่าพัดเองเนี่ยขายชุดว่ายน้ำชุดละ สองพัน ถึง สามพัน บาท พัดก็จะรู้ว่าค่า ad ต่อชุดในการขายได้เนี่ยมันประมาณนี้แล้ว ดังนั้นถ้าคุณตั้งราคาที่ สองพัน บาท ในระยะยาวแล้วคุณอาจจะไม่ได้กำไรหรืออาจจะเข้าเนื้อเลยค่ะ ซึ่งถ้าเคสนี้เป็นเคสของพัดเองนะคะ สิ่งที่พัดจะทำก็คือพัดจะหาโรงงานในการผลิตเปลี่ยนโรงงานในการผลิตไปเลยค่ะ เพราะว่าต้นทุนชุดละ พันเจ็ดร้อย แล้วขายชุดละ สองพัน เนี่ยถือว่าไม่โอเคเลย คุณควรหาโรงงานที่ผลิตแล้วให้ต้นทุนคุณได้ถูกมากกว่านี้นะคะ มันถึงจะทำให้แบรนด์ของคุณมีกำไรและสามารถเติบโตในอนาคตได้ อย่างที่พัดยกตัวอย่างไปเนี่ยค่า ad ก็คือชุดหนึ่งเนี่ยประมาณแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แล้ว ยังไม่รวมค่าถ่ายแบบอีก แล้วไหนจะมีค่ามันจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกจุกจิกอีกนะ ไหนจะค่ากล่องค่าเทปใสค่าแพ็ค แล้วถ้าอนาคตคุณมีลูกน้องคุณก็จะต้องแบบมีค่าลูกน้องอีก ซึ่งการตั้งโครงสร้างราคาแบบนี้นะคะ จะทำให้แบรนด์คุณเนี่ยเติบโตได้ยากมากๆ แล้วก็เผลอๆอย่างที่พัดบอกไป อาจจะขาดทุนแล้วก็เข้าเนื้อได้ค่ะ